สวัสดีครับผม เดี๋ยวมาสาธิตดูกันว่า ตัวแก้ววาล์วที่ของ T&T นะครับ ว่าความแข็งมัน ผมจะใช้ครีมเคาะเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ตัวนี้เป็นความแข็งที่ 30 HRC นะครับเขาเป็นตัวรุ่นแรกนะครับ ใส่ไว้ตรงที่ 2 อันนี้ความแข็งที่ 60 HRC นะครับ ความแข็ง ใส่เข้าไป นะครับ อันนี้ความแข็งเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เป็นของทั่วไป นะครับ เหมือนกันของทั่วไปที่มันโยกๆได้นะครับ นะครับ อันนี้เป็นรุ่นเก่า เป็นรุ่นใหม่นะครับเดี๋ยวผมเคาะให้ดูเลยครับเอาแรกๆเลย เอาอันนี้ก่อนเลย นี่ นะครับ เห็นไหม มันเป็นรอยเลยนี่ผมแค่เอาครีมเคาะเลย ครีมเคาะ เห็นไหม มันเป็นรอยยับเลย อีกอันนึงความแข็งทั่วไปแหละ ครับ เคาะเบาๆไม่แรงมากนะครับ มันเป็นรอยหมดเลยเห็นป่ะ เป็นรอยหมดเลยทั้งสองอัน เอาละ แล้วก็มาที่ความแข็ง30ครับ พอเยอะหน่อย เป็นเหมือนกันแต่ไม่มากนะครับ เทียบกับอันนี้เยอะกว่า นะครับ เยอะกว่า อันนี้ เป็นเหมือนกันแต่ไม่มากอ้าวมาดูที่60นะครับ เอาอย่างเยอะเลย นะครับ เยอะมากเลย นะครับ ดูเลยครับ ไม่มีแม้แต่รอยขนแมวนะครับ รอยขนแมวแม้แต่รอยขนแมวก็ไม่มีนะครับ นี่ความแข็งขนาดนี้เหล็กมันลื่นถ้ามันสีกับเหล็กที่แข็งเหมือนกัน มันก็จะลื่นนะครับ ไม่ต้องกลัวกังวลว่าตัวนี้จะสึกนะครับ ถ้ามีน้ำมันเครื่องต่างคนต่างแข็งจะลื่นนะครับ ยิ่งแข็งยิ่งลื่นทั้งคู่ก็ลื่นทั้งคู่จะไม่สึกทั้งคู่นะครับ ไม่ใช่ว่า ใครบอกว่าตัวนี้จะสึกไม่สึกนะครับ แต่ถ้าตัวนี้สึก มันก็ยุบไปไม่งั้นไอ้ตัวนี้มันทะลุไปนานแล้วครับเพราะมันจะไม่สึก แข็งกับแข็งไม่สึกเพราะความแข็งมันก็บอกตรงเลยของเดิมมันยัง ผมค่อยอีกเพิ่มอีก เห็นไหม ไม่มีรอยแม้แต่รอยขนแมวนะครับ อันนี้ผมให้ดู สาธิต อันนี้ 30มาตอนเมื่อก่อนนี้ มันก็ยังมีรอยนิดๆนะครับแต่ไม่มาก นะครับ ไม่มาก แต่ถ้าเป็นของ ตัวนี้นะ ของทั่วไป เห็นไหม มันเป็นทุกรอยมันเป็นทุกอันเลยนะ เล่หมดนะครับความแข็งมันไม่ได้โอเคจบข่าวช่างเต่าบางปะกงครับผม